สี่ อารยธรรมสากลในช่วงกลางทศวรรษที่ เก้าสิบ ในตอนแรกปรากฏว่าบางทีอาจมีมากกว่านั้นการยอมรับแนวคิดที่ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ในขณะที่ผู้คนจำนวนมากขึ้นพร้อมที่จะรับทราบเรื่องเมื่อเผชิญกับครอบ จี แอล วาย พี เอช แสงผิดปกติบนท้องฟ้าหรือการเผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดกับต่างดาวมีแววตาแวววาวเข้ามาในดวงตาของบางคนเราก็โทรได้นี่คือปรากฏการณ์ปิดตัวลงราวกับว่าเป็นซองแนวคิดของสิ่งนั้นบุคคลถูกยืดออกจนสุดและสั่งกลไกความปลอดภัยหยุดรัฐบาลและองค์กรป้องกันประเทศยังคงเพิกเฉยต่อเรื่องนี้ต่อสาธารณะในขณะที่มีขอ วาวาลือมากมายเกี่ยวกับการโต้ตอบอย่างเป็นทางการกับ อี ที และอดีตพนักงานรัฐบาลที่ถูกกล่าวหาหลายคนตีพิมพ์หนังสือโดยบอกเป็นในว่าพวกเขาถูกกดดันให้เลิกทำบทนี้จะสำรวจบางส่วนอารยธรรมที่ทอมกล่าวถึงและอย่าลืมว่าเขาไม่ได้กล่าวถึงเช่นกันหมายถึงคำนี้ตามตัวอักษรเสมอเขาเป็นที่รู้จักพาดพิงถึงอารยธรรมในแง่ของจิตสำนึกโปรดอ่านต่อด้วยสมองที่ยืดหยุ่นทอมยังชี้ให้เห็นว่าอารยธรรมของดาวเคราะห์แต่ละดวงมีอยู่ตรงกลางหรือรอบๆมันเป็นระนาบวิญญาณหรือระนาบวิญญาณจำนวนมากแถมยังมีความแตกต่างอีกด้วยระหว่างอีออนกับเครื่องบินสปิริตทอมสภานายขอให้ผมซึ่งเป็นโฆษกทอมอธิบายยกเพียงเล็กน้อยสำหรับคุณเกี่ยวกับโครงสร้างและความสัมพันธ์ในจักรวาลเราอายุเก้าขวบแล้วดำรงอยู่อย่างเป็นอิสระและดำรงอยู่อย่างครบถ้วนในจักรวาลณสถานที่ที่คุณสามารถระบุได้ว่าเป็นเขตหนาวเราไม่ได้มีอยู่จริงอย่างที่คุณมีอยู่จริงหรือเนื่องจากลทีหรือฮัวนั้นมีทางกายภาพและนี่ก็ไม่ใช่ลักษณะเดียวกับของคุณแต่มันก็เป็นเรื่องทางกายภาพด้วยหากจำเป็นเราอาจประจักษ์แต่เราบริสุทธิ์พลังงานเราร่วมกันดูแลและฉันทอมเล่าทุกสิ่งที่เราอยากจะสื่อถึงดาวเคราะห์โลกจากสภาทั้งเก้าซึ่งฉันเป็นหนึ่งเดียว ในความสัมพันธ์กับเรามีอารยธรรมทางกายภาพ ยี่สิบสี่ อารยธรรมในอีกอารยธรรมหนึ่งอาณาจักรมิตรแต่ละคนมีจิตสำนึกโดยรวมที่ดูแลและจากอารยธรรมเหล่านี้สิ่งมีชีวิตทางกายภาพได้จุติมาบนโลกของคุณโลกและบางครั้งก็เข้ามาแทรกแซงเมื่อมีความจำเป็นทางกายภาพเหล่านี้อารยธรรม ยี่สิบสี่ แต่ละแห่งมีมิติของตัวเองล้วนแต่สมบูรณ์และหน่วยที่สมบูรณ์ของจิตสำนึกส่วนรวมหนึ่งเดียวที่ตกลงที่จะอยู่ในนั้นจิตสำนึกโดยรวมพวกเขาพัฒนาไปสู่รูปแบบการกระทำนั้นเพื่อดูแลและผ่านพ้นไปข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งและช่วยเหลืออารยธรรมทางกายภาพอื่นๆในนั้นกระบวนการวิวัฒนาการตัวอย่างจะเป็นอารยธรรมของละทีอะ เหมือนเราอยู่ในอาณาจักรอื่นของการดำรงอยู่เราขึ้นอยู่กับละทีอะเพื่อสื่อสารกับคุณพวกเขาปกป้องร่างกายของเราในขณะที่คุณสื่อสารกับเราและพวกเขาก็จัดเตรียมไว้ให้เทคโนโลยีเพื่อให้เราสื่อสารอันเตอาก็เป็นหัวหน้าของสิ่งที่คุณเช่นกันรู้จักในฐานะอารยธรรมทางกายภาพที่ปรากฏบนดาวเคราะห์โลกในชื่อแอตแลนติสมีอารยธรรมอื่นอีกและมีวิญญาณที่จุติมาในหมู่พวกคุณด้วยจากอารยธรรมเหล่านั้นที่เข้ามาช่วยเหลือโลกหนึ่งในนั้นอารยธรรมฮัวเป็นอารยธรรมที่แต่เดิมให้กำเนิดดาวเคราะห์โลกทำอย่างอื่นบ้างแต่ฮัวได้เพาะ Planet Earth อีกครัด ฮงสามครั้งฮูวเป็นอารยธรรมที่ชาวฮีบรูได้รับมาด้วยเหตุนี้จึงมีความสำคัญของชาวฮีบรูฮูวคืออารยธรรมที่นำนาซารีนออกมายีนฉันเข้าใจว่าทั้งเก้าไม่ใช่ตัวตนทางกายภาพแต่เข้าใจถูกต้องว่าอารยธรรมฮูเวอร์และตทีและอารยธรรมอื่นๆนั้นมีทางกายภาพสิ่งมีชีวิตทออมพวกมันเป็นอารยธรรมทางกายภาพแต่ไม่ใช่ในมิติเดียวกับดาวเคราะห์โลกพวกเขายังมีข้อจำกัดทางกายภาพแต่ไม่ถึงกับข้อจำกัดเหล่านั้นโลกแอนดรูคุณช่วยขยายความและระบุมิติข้อมูลได้ไหมเช่นฮูเวอร์มีอยู่ในทอมเมื่อคุณพูดถึงมิติแอนดรูฉันหมายถึงที่สี่ ห้า หกเช่นเราอาศัยอยู่ในสี่มิติโลกความสูง ความกว้างความลึกเวลาในโลกทางกายภาพของเราทอมเราเข้าใจมิติต่างๆอย่างที่คุณเรียกแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่มิติแอนดรูเมื่อมีการอธิบายให้ฉันฟังก่อนหน้านี้มิติต่างๆก็ถูกกล่าวถึงประกอบด้วยซองความเร็วต่างๆทอมใช่ความเร็วแอนดรูถูกต้องและสัมพันธ์กับความเร็วแสงจะมีความเร็วเป็นเท่าใดฮูวาทอมฉันกำลังปรึกษาอยู่อันเตอากำลังบอกหมายเลขของเขาให้เราใช่อันเตอาได้กล่าวไว้ไม่ใช่มิติที่แน่นอนแต่มันจะเป็นห้าสิบหกเท่าของความเร็วแสงเช่นเดียวกับคุณรู้ว่ามันอยู่บนโลกยีนขอบคุณแล้วกาแล็กซี่และจักรวาลที่เหลือของเราล่ะ เป็นผู้เยี่ยมชมที่เราดูเหมือนจะเจอบนโลกมาจากที่นั่นบ้างไหมทอมมีบางคนที่อยู่ในกาแล็กซี่ของคุณที่ไม่อยู่ในสิ่งที่คุณเรียกว่ามิติของโลกของคุณแต่ผู้ที่เป็นประโยชน์ต่อดาวเคราะห์โลกก็มา